เราเห็นภาพนักท่องเที่ยวเดินทางกันเข้ามาเยอะขึ้นแน่นอนมันก็เป็นสัญญาณดี เรื่องของเม็ดเงินที่จะเข้ามาใช่ไหมคะผู้ประกอบการรายเล็กๆ ไม่ใช่แค่รายใหญ่ๆ อย่างเดียวที่จะได้สตรีทฟู้ดอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ขายดีมากนะคะ
โอ้โหสตรีทฟู้ดลองไปดูสิ หลาย ๆ ที่นะ นักท่องเที่ยวนี่ชอบกินมากเพราะว่าสตรีทฟู้ดเนี่ยบางทีเขาไปรวมกลุ่มกันเยอะนะ
ใช่
เมนูหลากหลายมาก ๆ จากเป็นก๋วยเตี๋ยวจะเป็นผัดจะเป็นทอดมีทุกอย่างอะ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเนี่ยเขาประทับใจตั้งแต่ก้าวแรก มันก็ต้องเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่งของสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยนะคะ ก็มีความพร้อมที่จะให้บริการผู้โดยสารแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาจะมีการเปิดทดลองหรือว่า Soft Opening เนี่ย ยี่สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้ารวมในจุดนี้ในการเปิดให้บริการรวมกับอาคารผู้โดยสารหลักจะทำให้ที่สุวรรณภูมิสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดเป็น หกสิบ ล้านคนต่อปี จากปัจจุบันอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านคนต่อปีค่ะ วันนี้เนี่ยเขาก็มีการพาผู้สื่อข่าวไปเดินสำรวจไปดูเรื่องของอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่งที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยค่ะ
ครับ
หลังจากพาผู้สื่อข่าวไปดูแล้วเนี่ยนะคะ ทางนายกีรติกิจมานวัฒน์ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปิดแบบ Soft Opening วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ มีการทดสอบระบบต่างๆ ร่วมกับสายการบินและผู้ประกอบการภาคพื้นมาอย่างต่อเนื่อง เบื้องต้นจะเปิด Soft Opening เป็นเวลา หนึ่ง เดือนก่อนนะคะ จะได้ดูปัญหาดูอุปสรรคต่างๆ ในช่วงนี้เนี่ยจะมีสายการบินไทยเวียดเจ็ต แล้วก็มี Air Asia X มาให้บริการรวม ยี่สิบสอง ไฟลต์บินค่ะ หลังจากนั้นเมื่อครบ หนึ่ง เดือนแล้วก็จะพิจารณาเปิดแบบเต็มรูปแบบโดยเปิดให้สายการบินอื่นๆที่สนใจเข้ามาใช้พื้นที่ คาดว่าจะเปิดได้ประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ก็จะมีมาตรการจูงใจเพื่อให้ผู้ประกอบการเข้ามาใช้อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่งให้มากที่สุด ทีนี้ถามถึงปัญหาคอขวดบริเวณตรวจคนเข้าเมืองที่พอคนมากันเข้ามาเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลารอนานเนี่ยนะคะ
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยทางผู้อำนวยการทอทบอกว่านายกรัฐมนตรีก็สั่งการไปที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและให้เสริมกำลังเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองโดยมีแผนบรรจุอัตราที่จะเข้ามาช่วยรองรับกับจำนวนนักบินและจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นสำหรับการให้บริการด้านตรวจคนเข้าเมืองเต็มศักยภาพจะต้องมีเจ้าหน้าที่ขาเข้า สองร้อย นายขาออก สองร้อย นายถึงจะเพียงพอค่ะ ทั้งนี้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่งควบคู่ไปกับอาคารผู้โดยสารหลักนะคะเพิ่มขีดความสามารถรองรับผู้โดยสารได้มาอีก สิบห้า ล้านคนต่อปีรวมศักยภาพอย่างที่เรียนไปก็จะได้เป็น หกสิบ ล้านคนต่อปีค่ะ
ก็คืออย่างภาพเมื่อสักครู่เนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับว่าคือปัญหาคอขวดมันน่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าอาคารเทอร์มินอลหลักอย่างเนี้ยมันก็ยังอยู่ถูกไหมครั่บการตรวจคนเข้าเมืองเวลาคนจะเข้าเมืองออกเมืองเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่ตรงนี้แต่ทีเนี้ยนักท่องเที่ยวพอเป็นเป็นอาคาร
ค่ะ ใช
รองตรงเนี้ยเราก็ใช้วิธีการคือว่าจะมี shuttle train ก็คือมีรถไฟ
ค่ะ
คือนักท่องเที่ยวก็เช็คอินตามปกติเนี่ยแหละนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะลงไปในขึ้นรถไฟนะครับอ่ะขึ้นรถไฟไปที่จะเชื่อมต่อไปยังอาคาร
อาคารหลักอ่ะ
ที่อยู่อาคารอีกอาคารหนึ่งเนี่ยนะฮะเพื่อจะไปขึ้นเครื่องบิน ที่ตรงนั้นอาจจะมีงวง
อืม
แล้วก็เป็นเครื่องบินในการเทียบในส่วนของเครื่องบิน
อ๋อ
แต่ว่าจุดตรงนั้นจะไม่มีตอมอไงมันเป็นเป็นอาคารรอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคืออย่างนักท่องเที่ยวถ้าลงมาสายการบินไหนก็ตามที่มีงวงต่อกับอาคารรองดังกล่าวเนี่ยพอนักท่องเที่ยวลงมาผู้โดยสารลงมาจากเครื่องบินปุ๊บเขาก็จะมาขึ้นรถไฟเป็น shuttle train อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ ก็จะมาจากอาคารรองเพื่อจะเข้ามาอย่างอาคารหลัก
อืม
และคอขวดที่บอกเมื่อสักครู่คือว่าพอเนี่ยนั่งรถไฟมาถึงปุ๊บเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะมากรูกันเข้ามามาแออัดมารอกันเนี่ยเนี่ยเพื่อที่หน้าตอมอเพื่อจะผ่านออกเมืองไปนั่นเอง
แอร์กันอ่า แต่เอาจริงๆนะคือถ้าแบบมองมองแบบปกตินะ
ใช่ ครับ
เมืองท่องเที่ยวส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาที่จะใช้ผ่านตม
อืม
มันก็ไม่เร็วนะ
ฮะ อูบางประเทศก็รอนานเหมือนกันนะ
โอ้โหดิฉันเพิ่งไปมาไม่ต้องเอ่ยชื่อประเทศใช่ไหม
ฮะ <laughs> ใช่ คือเวลาที่นักท่องเที่ยวเยอะๆต้องยอมรับเหมือนกันว่าหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็เพิ่มศักยภาพหนึ่งคนก็ใช้สองคือใช้แบบอิเล็กทรอนิกส์
ใช่ มีทั้งอิเล็กทรอนิกส์มีทั้งคนแล้วนะขณะที่ไปมาเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงนะกว่าจะหลุดออกมาได้อะคุณ
อ่า ฮะ นี่นี่ประเทศที่เขาเจริญแล้วด้วยนะ แล้วเขาก็เป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเยอะนะในเอเชียเราเนี่ยหลายๆประเทศ
ใช่
เพราะนั้นคืออยากจะบอกว่ายังไงคือตรงนี้คือทางการท่าเอง เอ โอ ที เขาบอกว่าเขารู้ปัญหานะเพราะเขาเห็นจากหลายประเทศก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
บ้านเราเองก็มีเหมือนกัน เราก็ใช้ใช้แบบอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันถูกไหมฮะ
อืม
แล้วก็มีในส่วนของเจ้าหน้าที่ช่วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามจะพยายามแก้ปัญหานี้ให้ดีที่สุด
ค่ะ